คือถ้าใครแบบไม่ชินกับการออกตัวแบบแรงๆนะ ตกใจเลยรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าต้องแบ่งแยกเป็น 3 ประเภทนะ เครื่องยนต์สันดาปล้วนนะครับผมอย่างเช่นแรงม้าครับสูงสุดที่ 111 แรงม้าอย่างเงี้ยนะครับ รอบอะที่แรงม้าสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก 4,000 ถึง 5,000 รอบนะครับ แต่ถ้าเกิดเครื่องเทอร์โบ มันจะมาสักประมาณรอบสูงสุดที่มันมานะ อยู่ที่ประมาณ 2,500 รอบถึง 3,000 รอบ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับอยู่ที่แรงบิดได้เลย แรงบิดมาที่ศูนย์เลยนะครับเขาเรียกว่าเหมือนเครื่องยนต์แบบกระชากวิญญาณได้เลยนะ คือออกตัวปุ๊บแรงบิดแรงม้ามาเต็มเลยเหมือนกระชากวิญญาณเลยนะครับ ออกตัวจะพุ่งมากนะคือถ้าใครแบบไม่ชินกับการออกตัวแบบแรงๆนะ ตกใจเลยรุ่นนี้นะครับ รู้เครื่องยนต์แล้วมาดูความต่างภายนอกนะครับ ภายนอกก็ล้อแม็กก่อนเลยครับ 17 นะครับของเดิม RS แล้วก็เป็น 18 นะครับของในรุ่น e:HEV Hybrid เรานะครับยางเหมือนในงานเลย Michelin Pilot Sport 4 นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ performance สุดยอดมากเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนะมันมีถึงตัว Pilot Sport 5 แล้วแหละ แต่ตัวนี้ถือว่าโอเคแล้ว ผมยังเคยใช้เลย อย่างนี้เลย ราคาสุดยอดมาก สูง คุณภาพสูงตามราคานะครับ มือจับต่างกันนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีดำตรงนี้แต่ว่ามีโครเมียมด้านบน คิ้วอันนี้เป็นโครเมียมนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นของเทอร์โบจะเป็นสีดำนะครับ โอเค ส่วนภายในที่ต่างกันนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ มีแอร์หลังนะ แล้วก็พับเบาะได้ด้วยนะครับ แอร์หลังจำเป็นนะ เพราะมันสามารถไปช่วยระบายแบตได้ด้วยอะระบายความร้อนของแบตด้วยอะครับ โอเค ด้านหลังพอพับเบาะแล้วเป็นไง วางของได้แบบเกินพิกัดได้อะประมาณนึง ให้ความอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นจากรถซีดานทั่วไปนะครับ